ความจริงก็คือหน้าไพ่อะแหละผมก็ตอบตามหน้าไพ่ชัดๆไม่ไม่ได้เอาอะไรมาตอบเลยไอ้คนก็ว่าไอ้คนไอ้คนไม่รู้ก็ว่าหลอกไอ้คนไอ้คนรู้เขาก็ดูออกว่ามันเป็นหน้าไพ่เราไปนั่งโกหกได้ยังไงล่ะก็ดูตามหน้าไพ่ เอาจริงมานะอย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะถึงก็บอกว่าให้ไปทำสวดมนต์กันอ่ะสมจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหาเตโพธามะผมดูแค่สามวันนะเดี๋ยวดูให้แล้วกันมีมีรามิราการงานจะเป็นอย่างไร คุณเก่งงานมากนะ นะคุณเก่งงานมากนะคุณมิราไพ่นี้เป็นไพ่ว่าเป็นยังไงเป็นไพ่พระฤาษีไพ่นี่คือเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญการทำงานนะไพ่ใบเนี้ยคือถ้าเป็นเทียบอาวุโสก็คือเป็นผู้ที่มีความรู้ตรงนั้น นะแบ่งยากไปเที่ยวด้วยอยู่ได้ไหมคะในใจเขาคิดยังไงอันนี้จัดของขวัญมานะครับเดี๋ยวจะตอบให้ต้องจัดต้องจัดหัวใจส้มมานะครับแล้วผมจะตอบให้ นะถ้าไม่จัดหัวใจส้มถือสละสิทธิ์โดยอัตโนมัตินะครับต้องจัดไอศครีมมาโดนัทมาก็ได้นะจัดมาก่อนหนึ่งอย่างแล้วผมจะตอบให้ต้องขึ้นต้องขึ้นของของขวัญมาก่อนนะ หนึ่งอย่างเพราะว่าช่องโดนปิดเละเทะเลยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอ่ะ โดนปิดเละเทะเลยนะ เอาเข้ามาเร็วเจ้าทั้งหลายเปลี่ยนกติกาไปนานแล้วนะ อย่างที่บอกอ่ะให้ไปสวดมนต์กันให้ไปให้ไปเสริมดวงเสริมราศีถามว่าสวดมนต์เพื่ออะไรล่ะ ก็เพื่อดึงกระแสพลังงานดีเข้าตัว เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้เป็นโรคภัยไข้เจ็บก็เพราะว่าไม่ใส่ใจในการปฏิบัติไม่ใส่ใจในการเข้าสมาธิไม่ใส่ใจในการฝึก แล้วยังไงล่ะมาเสียใจก็คือหาเงินรักษาโรคให้ตัวเองสุดท้ายมันไม่มีใครช่วยเราได้ตัวเราต้องช่วยตัวเราเองก่อนนะบางทีผมบอกทุกคนแล้วว่าต้องปฏิบัตินะ จะฟังหรือไม่ฟังผมผมก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าอะไรรู้ไหมตัวใครตัวมันอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนบารมีของใครก็ของมันหากหากปฏิบัติไม่ได้เนี่ยเจ้ากรรมนายเวรเขาก็มาเก็บเอาตามกระแสเข้าไป เราเองเป็นแต่เพียงมนุษย์ เมื่อเป็นมนุษย์แล้วเราก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเราอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมขอบคุณนะครับสำหรับยี่สิบแปดเพชรนะเออ จัดมา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์จัดของขวัญมาเดี๋ยวคนละหนึ่งชิ้นเดี๋ยวจะดูให้ นะขอขอเป็นโดนัทก็ได้หัวใจส้มก็ได้หมาโจกี้ก็ได้นะจัดมาแล้วเดี๋ยวจะดูให้ ตั้งคำถามมาหนึ่งคำถามถ้าต้องการละเอียดไปดูส่วนตัวได้ที่บ้านเขียว นะ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะเจ้าทั้งหลายนะเออ คำว่าเจ้าทั้งหลายนี่คืออะไรรู้ไหม องค์พญายมราชเวลาเราลงไปในนรกนะ องค์พญายมราชมีหน้าที่กันไม่ให้คนลงนรกนะเขาจะถามคุณงามความดีก่อนถาม